คำเตือนนะครับผมคลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายมีคำหยาบคายค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเพราะว่าเล่นกับเพื่อนก็เลยต้องอินนิดนึงนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณแล้วใส่หูฟังด้วยนะเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับรายการ Ninety Write วันนี้มาเล่น <laughs> โอเมลด้วย
มึงเล่น
ยูกิ
<laughs> กูเชิญเอง
โอเมจิ Duel Links เว้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีมา
มาแล้วเนี่ย
มา
โอ้โหใครวะไอสัตว์เด็กรถไฟพ่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ก็ ตัวละคร
ไอ้เหี้ยเด็กรถไฟ
มึงเล่นตัวละครเดิมไม่ อะไร
เด็กรถไฟ
กูการ กูการไม่ครบจริงๆไอ้กูไม่มีการ์ดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงมีรถไฟ มึงโกงโอ้โหไอ้ที่ใช้
ก็กูได้
skill ด้วยกูไม่เอา skill มาด้วย
ไม่มันเป็นแค่ skill ใส่เอ็กซีเข้าไปเองไอ้เหี้ย
ชิบหายละ
ทำไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรนี่
นี่
บอลเหลืองไม่มีเอฟเฟกต์กูบอกแล้วมันไม่มีการ์ด
ดอเธอของฉัน พูดมากไอสัตว์พูดมากนี่ไปซะ
มึงจะลงตัวอะไร
ออกมาอาร์มดากอน อาร์มดากอน
นั่นแล้วเวลห้ามึงมีคนเดียว
ไม่รู้ยังไม่มี นี่ไอ้เหี้ยเอาอาร์มดากอนตีไอสัตว์
โอ้ยควายแล้วเวลห้าก็ไม่มี มึงใส่มาทำไม ไอ้เหี้ยคนไร้สาระเลยมึงใส่ทำเหี้ยเลย
ก็ไอเดี๋ยวมึงก็รู้นะเฮ้ยเหี้ยอย่าเรียกโฮปไอ้สัตว์อย่าเรียกโฮป อย่า
กูเยอะกว่ามึงกูตีมึงไอ้หน้าทิ่มเลยเหี้ยมึงไปไหน
อย่าเรียกอย่าเรียกโฮป
ไม่มีโหกูบอกกายไม่มี
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเดี๋ยวมันเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเข้าออกผม
กูชนะ
การกับดักทำงานทำอะไรไม่ได้ไม่รู้ไอ้เหี้ยเปิดไว้ก่อน
โอ๊ตใครไม่ชินทำไม่ชิน
เอาเหรอ
ในหนังเคยใช้เอ้ย มึงบวกเลขผิดอ่ะยูไอ้เหี้ย
ก็กูไม่รู้
โอ้โถ ไอ้เหี้ยมึงไม่บวกเลข
เฮ้ย มึง นี่ไง level up อาร์มดากอน
มึงทำได้เหรอ
ทำได้
นั่นเดี๋ยวมึงบอกไม่มีแล้ว
เฮ้ยมาวิน
ไอ้เหี้ย อะไร
มึงมึงเชื่อในโชคชะตาปะ
ทำไมวะ เฮ้ย ขอจัวขอกู
เอ้าพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ว้า
เราทำไปเป็นอาร์มดากอนแล้ววะ
อาร์มดากอน
ไม่มันให้กูจั่วตอกด้วยอ่ะ
ตี
ไป เฮ้ยมึงทำอะไร
ตีมึงไงสัตว์
ไม่ถ้ามัน มันตีแล้วมันวิวัฒนาการดีกว่าไว้ชวน
วิวัฒนาการได้ดินี่ไงอาร์มดากอนเลเวลเจ็ดมันจะไม่คุงมาแล้ว
เฮ้ยแล้วไหนบอกไหนมึงบอกไม่มีไอ้เหี้ยมึงเกลียนกูแล้วไอ้เหี้ยยุบไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ย
อาจา
อ้าว
รย์
ไอ้มาวิน
เหี้ยตัวเท่าควาย
มาวินมาวิน
อะ
อาร์มดากอนเลเวลห้าชุบจากสุสานได้มึงชุบอาร์มดากอนมาขึ้นมาใช้เอฟเฟกต์อาร์มดากอนทิ้งมอนสามพันบนมือจะทำลายมอนเตอร์ที่พลังโจมตีต่ำกว่าสามพันได้
รู้ละรู้ละรู้ละ
เฮ้ยมึงอย่าช่วยดิเฮีย
จริงวะ เออว่ะจริงด้วยไอ้เหี้ย
ทำไมไอ้มาวินมันไลฟ์แล้วมันแหลกวะ
นี่ไง อะไรนะ
ทำไมมึงไลฟ์แล้วมึงแหลกวะ
ไม่รู้อีไอ้ช่างแม่ง
ยิ้มหน่อยนะ monster เนี่ยกูลุ้นอยู่ว่ากูลุ้นอยู่ว่าอายุมันจะแปลงร่างไหม
ว้า
แหมมึงเวลเยอะจังอะไอ้
เพราะ
เฮ้ย
สัตว์ไอ้หน้าหนังหมา
กูตาย
ตีไม่ได้มั้งเหมือนเหมือนใช้เฟกแล้วจะตีไม่ได้นะ
ขวา
ไม่ได้โอ้โหไอ้เชี่ยนี่หมอบการ์ดไอ้สัตว์เอออ่า
ตีได้ดิไอ้
ไม่ตีได้ว่ะ
ว่าไงโอ้โห
เนี่ยเอาเอาการ์ดมันเราเราเอาการ์ดมันไปฆ่ามันหน่อย
เออหนามยอดต้องหนามบ่งอยู่วะ
เฮ้ย มาเลย คู่หู
สมกับเป็นคู่หู มาตอนได้จังหวะพอดี
โอ้โห จบเทิร์นในเฮ้ยในการ์ตูนมันกัน damage ได้นะเฮ้ย
มึงโดนกูแน่อายุมึง
อ่
อย่า
โดนกู
อย่า
า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ตีอย่างนี้ก็ไม่ตายปะ
เฮีย มี stream ให้ดูเหรอวะ
เฮ้ย
เรื่องนี้
ได้ปะวะเข้าปะวะ
กูตาย
เอ้าไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตายกูไม่ตาย
อ่าครับ
ไอ้
โอ้
ฮอนเลส
เหี้ยไม่
โหไอ้เหี้ย
เลยฮอนเลสฮอนเล
เข้าอ่ะ
ในมือในมือกูอย่างโง่อะ
สโหดสุดครับน้องฮอนเลสโหดสุดครับน้อง
อุ้ยเก่งฮอตเลสเก่งเลยตอนนี้เมตาอยู่
กู กู กูจะบอกกูจะบอกให้นะ
ฮอนเลสฮะฮอนเลสฮะ
เอ้ยมาละ มังกรคุง
ทำอะไรได้
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรได้
ทำอะไรไม่ได้
มือมาวินมันก็เละเว้ยเพียงแต่ว่าอาร์มแล้วก้อนตัวเนี้ยของมึง
ไอ้เหี้ยโมกตีทำเหี้ยอะไร
นี่ <laughs> อ่าไอ้เหี้ยแล้วกูตาย
ทำอะไรได้อ่ะ เอาจริงปะเนี่ยเอายี่นี่ทำอะไรได้เนี่ย
ไม่รู้ไอ้สัส
กูกูเทรนมวยหมดแล้วนะป้องกันก่อน
เฮ้ยไว้ชีวิตกู
ไอ้เหี้ย เลเวลสิบแต่แม่งไอ้เหี้ยศูนย์โคตรโง่เลย
เฮ้ยไว้
มันต้องมี
เอ้ย
ไว้ชีวิตกูเถอะ
ซีลออฟ ซีลออฟโอเลคา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตีมัน
กอส
ไม่ ไม่เอาอย่า ทำไร อ้าว
เอ้า
กูลืมไปมันต้องทำลายสองตัวนี่หว่า
พ่อมึงตายก็ทำลายมึงด้วยไอ้เหี้ย
เอาช่างแม่เอาคืนให้ไปเอาเหี้ยไม่เอาละ
ไม่ไม่มึง มึงทำอะไรเอาแล้วก็เลยเธอหน้าเรียกกูตับแม็กมายิงมันไง
อย่า
เออกูคิดได้พอดีใช่ชวนจำได้จำได้จำได้นี่ไง <laughs> เอาเหี้ยกดผิด
เฮ้ยไว้ชีวิตกูเถอะ
มือ <laughs> กูจะไม่ตีมึงด้วยกูบอกเลยกูจะไม่ตีมึงด้วย
เอา เอา เอาดิวโดยัดตูดมัน
เฮ้ยเหี้ยถอดถอดออกกูตายเลยนะไอ้เหี้ย
กูจะไม่ตีมึงด้วยกูบอกอ่ะดูแอนิเมชันกันหน่อยนิดนึง
เอ็กตีโชข้าง
นี่บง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 ไอตัวมันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ตัวมันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห ไอสัตว์รถไฟหัว
มึงเห็นปะเนี่ยดิวโด
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันเป็น monster พลังสามพันไงในการ์ตูนมัน
ว้ายเหี้ยแม่งเอ้ยผ่านสามพันอย่าตีกูอย่าตีกูอย่าถอดด้วยอย่าถอดอย่าถอด
ในการ์ตูนมัน
เอาก็กู
อย่าถอดไอ้เหี้ยถอดกูต่อ เฮ้ยเล่นอีกเล่นอีกกูชอบกูชอบสนุกสนุก
มึงเป็นกูนี่ถ้าเกิดสมมติเป็นโค้ชนะกูเดินไปตบหัวอาร์มดากอนเนี่ยมึงทำคุยอะไรของมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยอาร์มดากอนทรยศไอ้สัสเฮ้ยมึงมึงเชื่อในโชคชะตาปะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่าง
เย้
กูขอกูขอโอ้ยเหี้ยเมื่อกี้มันกูได้จั่วนะเว้ยชวนเมื่อกี้
yes
อยู่ด้วย
yes
อยู่ด้วยกูอยู่ด้วย
มามึงมาเลยมังกร
เหี้ย มันทำอะไรได้วะไอ้ตัวเนี้ย
เมื่อเมื่อทำลายได้จะอัญเชิญมังกร
ทำลายมอนได้
จากในมือไป
แต่สุสานอุ้ยมึงเห็นว่า
ดอลฟินมาฮาโดพ่อมึงอ่ะ
เอ้า พ่อมึงโกงกูแล้ว
มึงมอนท่าไหนวะโอ้มึงท่าแสงอ่ะไอ้เหี้ยถ้า
ธาตุแสง
อ่ะ
เป็นท่ามือกูจะน้ำมึงเนี่ยไอ้เหี้ยใช่ไหมชวนต้องตีท่ามือปะ
ชนะได้ไงอ่ะ
ถ้าเป็นธาตุมืดมันจะพลังโจมตีห้าพัน
โอ้โหไอ้เหี้ยคุยโกงชิบหาย
ตีไงยังเจอไปดิตี
ถ้า ถ้า
เฮ้ย
ไงกับ
จั่วได้ถ้าถ้าจั่ว
ว้ามังกร
ตีไง
ได้ตอนดอเพจ
กู
ไม่กูไม่เคยจั่วขึ้นเลยเพราะกูไม่เคยไม่ค่อยเอาเด็กนี้ไปเล่นไงไอ้เหี้ยแม่งโคตรทุบอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จั่วขึ้นกรี๊ดเลยได้ยินเมื่อกี้วะโคตรตกใจ
เฮ้ย
เออกู
อ่ะไอ้เหี้ย
นี่
กูก็ร้องดอเฟดมาฮาโดไอ้สัส
ตกใจสัส
นี่ล่วงไปมึงอะ
ไม่ <laughs> ไม่
ล่วงล่วงไปมึงอะ
ไอ้เหี้ยแม่งหล่อได้รอบเดียวแม่งหายไปเลยไอ้สัส
เฮ้ย ไอ้สัตว์ฝากไว้นะคู่หู ฝากด้วย
อารมณ์แม่งเลยนี่อีกสักตัวหนึ่งเป็นไรไป
อย่าตีคู่หูกู
นี่ไงนี่ไงร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ว้า ไอ้สัตว์
โดนอีกทีหนึ่ง
นี่คู่หูกู
ไม่โดน ไม่โดนหรอก
ทำเหี้ยไม่ได้เลย
โดนไป เอ้าไอ้เหี้ยทำไมไม่เข้าวะ
มันสั่งใช้เอฟเฟกต์ไง
สั่งใช้เอฟเฟกต์ต่อไปจะไม่โดนเว้ย
อ๋อคือครั้งแรกโดนแค่นั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ไอ้เหี้ยต้องเจอดิบิโฟ
ไอสัตว์กูไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ยไปเลยคู่หู
มันมันบอกว่าถ้ามันถูกทำลายจากการต่อสู้ลงสุสานอะหลังจากเนี้ย จะไม่โดน battle damage จนจบ
ไอ้
ไปเลยคู่หู
เทิร์น
ไอ้เหี้ย
อย่าตีคู่หูกู
มึง นี่มึงเจอการที่เก่งที่สุดในเด็กกูกูเมียกูเอง
อะไรวะ
นี่แน่ปุ๊บปุ๊บ
ไอ้เหี้ย Black Magician Girl
นี่โคตรสวยไปดูแอนิเมชันก่อนกูชอบมากโอ้โห
ไม่ดูเว้ยโคตรแหลกเลยเหี้ยในไลฟ์แม่งอย่างแหลกเลย
ไล่เราไล่เรา
ไม่เป็นไรกูดูรู้เรื่องมันเป็นการ์ดอะมึงมัน
นี่
มันดูรู้เรื่องแต่มันแหลกไงถ้ากูกูจะเอา
ก็ดูไป
insert ภาพนี้ลงคลิป่ไง
นี
อ๋อเออไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่งั้นก็ใช้เป็นภาพนิ่ง
กูใช้ได้ใบเดียวด้วยเพราะกูมี Black Vision Girl ใบเดียวแล้วก็ใบเนี้ยมีใบเดียว
เฮ้ย เฮ้ยไว้ชีวิตกูได้ไหมเอาตัวสี่ร้อยตีกูขอร้องนะ เอาตัวสี่ร้อยตี เหี้ยแล้วแม่ง
เอามาเดียวไม่ใช่สี่ร้อยเดียว
แล้วแม่งตีจริงไอ้สัสแล้วแม่งตีจริงด้วย
เอาเข้ามึง ไอ้เหี้ยแล้วถ้าสมมติกูตีเงี้ย
มีมีเอฟเฟกต์โจมตีไหม่
นี ไอ้เหี้ยไม่เข้าหรอกมึงอะ
อ้าวอ๋อมันต้องอ๋อมันต้องครั้งแรกเนาะลืมไปโอ้ยช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
เออ ตีกูหูกูทำไม โอ้โหไอ้เหี้ยในมือกูอย่างบอดชิบหายละ
มึงตัดอะไรของมึงไอ้
เฮ้ยมาวินกูมีอะไร
มึงลงคู่หู
เหี้ย
กูมีอะไรให้มึงดูนะ
ว่าไง
คู่หูไปที่สาม
ไอ้เหี้ยนี่กดยอมแพ้
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยแว่นเหรอเหี้ยแว่นเป็นใครวะ
มันก็จับมาได้ เออ
มึงเป็นใครวะกูไม่รู้จัก
ภาคแรกไงใช่ไหมชวน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้เว้ย
ไออินเซกเตอร์หางะไงที่โยนเอ็กซ์เรียลงน้ำไอสัตว์
เออว่าไอ้เด็กเป็ดไอ้สัสเลย
เออ ใช่ เออเด็กเปรตใช่ใช่ใช่กูลืมแล้วยังไง
การการมันแพงนะเว้ย
ขอดู ขอดูเอ็กซ์เดียของนายที่ใช้ชนะเปกัสซัสหน่อยได้ไหมล่ะฉันมีวิธีชนะเอ็กซ์เดียของนายแล้วแล้วก็โยนลงน้ำแม่งเลย
โยนลงน้ำ
เฮ้ยกูเล่นก่อนเหรอ ทำอะไรได้วะเนี่ย
เฮ้ยกู มองจอไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยมาวินถ้ามึงชนะกูกูกระโดดตึก
เอากันเดียวกูมึงเป็นใครบ้าอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาบูไอมาหรอ นี่เด็กอะไรวะเนี่ยดิจิตอลบัคเขวย
ว่าอะไร นี่ไงเป็นไง
อ่า
โคเททำอะไรได้วะเนี่ย ไม่มีเหี้ยเลยไอ้เหี้ยแค่เอาพันแปดอะยืนไปหล่อๆตัวนึงกูเหี้ยอะไรเยอะแยะพลังพันแปด
จีเค
ดู sleeve ดิ sleeve ที่แบบมันใช้วางการ์ดอะแม่งก็รู้ว่ากูแล้ว galaxy eyes มึงดูกูไอ้เหี้ยยูกิยูมาไอ้เหี้ยมึงดูโคตรโง่เลยของฟรี
เอ้าของกูก็ฟรี
เฮ้ย
เฮ้ยมาไอสัตว์ Black Magician
จริงปะเนี่ย
Black Magician
ไอ้เหี้ย
ตีมันเลยเหี้ย Black Magician
เฮ้ยเอากูไม่รู้ความสามารถ ไอ้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เปลี่ยนไปตั้งป้องกัน
เฮ้ยกูเอ้ย
เฮ้ยมึงหมอบอะไรข้างหลังอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
มึงหมอบอะไรข้างหลังอ่ะ
อ้าว
มึงหมอบอะไรไว้
พังกูทำไมครับ
เฮ้ยมึงหมอบอะไรไว้อ่ะ
พัง พังกายกูทำไมครับ
อย่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำอะไรได้ นั่นน่ะดิทำอะไรได้วะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยงง
อ้าวเปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันเฉย
เอ้าได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยได้ว่ะ
เอ็กซีโชไค
ถ้าเกิด ถ้าเกิดกูจำไม่ผิดนะมันน่าจะทำอย่างนี้ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เคยเห็นเขาเล่นอยู่เดี๋ยวนะ มันจะ rank up ได้ป่าวะกูจำไม่ได้ว่ะ
ตัวได้
ได้ป่าวะอันนี้อันนี้เฮ้ย defense เป็นศูนย์เนี่ย
โอ้โหพลังป้องกันศูนย์พ่อมึงตาย
defense เป็นศูนย์ นี่ไงได้ไอชวนกูทำได้ว่ะไอชวน
กูตายแล้ว กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงโดนกูจ้า
ว้า
กับเด็ก
ว้า
ยอ
อย่าเพิ่งตีกูตีกูตายเลยอย่าไปตีอย่าตีอย่าตีอย่าตี
เฮ้ยกูชาอะไรปะเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่อะไรอ่ะมันทำอะไรได้อ่ะไอ้พวกเนี้ย
แล้วทำไมเสียงมึงเปลี่ยนวะเฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย มึงเดี๋ยวมึงรอดูในคลิปกูเลยมึงเสียงมึงเปลี่ยนมึงเป็นใครไม่รู้ไอ้สัตว์มึงเป็นใครเนี่ย
ยังไงวะ <laughs> กูกลายเป็นใครไปแล้ววะเนี่ย <laughs> ไอ้เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยทำไมวะกูไอ้เหี้ยกูรู้สึกแบบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วโอ้ยอะไรกัน
เฮ้ยก็กูบอกแล้วกูไม่ได้ไปไหนไอ้เหี้ยมึงอะตลก
เอ้าไอ้เหี้ยกลับมาเป็นไอ้เหี้ยกลับมาเหี้ยเหมือนเดิม
เอ้า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเหี้ยคืออะไรวะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาร์กไอ้เด็กเหี้ยกู รอบนี้คือเรื่องความมืดใครแพ้เป็นเก่ง
เฮ้ย
ว้าว นี่
โอ้โห
ดูตัวละครกูก่อนนี่
ไอ้เหี้ยนี่เป็นใครเนี่ย
ไอ้ชาวประมงไงที่มันยูกิไปสู้ยูกิบนเกาะอ่ะ
ผมไม่รู้จัก
โอ้โหมึงมีใครโตไอ้เหี้ยมึงขี้โกงอ่ะ
ใครโตเป็นใครไอ้เหี้ยไม่รู้ตามงะ
เอากูเล่นก่อนเหรอ
ตามงะ
นี่กูเป็นลูกทะเลกูต้องมีทะเลทะเล นี่จะหลามไอ้เหี้ยจะหลาม
ฉลามเฮียเนี่ย
จะหลาม
โอ้ shit
ระวังนะไอ้สัตว์
จูการ์ดหนึ่งใบ
เด็กกูนี่มอน monster แบบเอาความ เฮ้ย
ยา
นี่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มึงโกงกู
ว้า ว
มึงเอามาได้ไงเฮ้ย
ว้า
โอ้โหแกที่ซีโร่ด้วยโอ้โหเกินเกิน
มึงเตรียมตัวตายเฮีย
เกิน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  เกินเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ เฮ้
อุ้ยแอนิเมชันโคตรเท่อะเพิ่งเคยเห็น
เออกระดิ่งไอโปรตอน
เฮ้ยขอ ถ้าเกิดกูทำอย่างเงี้ยมันจะหายไปปะ
ไม่หายเว้ย
อ่ะกูเป่าทิ้ง อย่างเงี้ยถ้าไม่หาย
ไม่น่าไม่หาไม่น่าหายนะ ไม่หาย
จริงปะเนี่ย
ไม่หายไม่หายเอา เชื่อ มึงทำอะไรอ่ะ
กูไม่รู้ กูนึกว่ามันเหมือน Living Dead ไงแบบพอหาย monster ตายเหี้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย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 อู้ดละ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 
ไอ้เหี้ยมึงจัด มึงโกงกูไอ้ยุบมึงจัดเด็กเก่งแล้วไอ้สัตว์มึงโกงกูแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ตีไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายแล้ว
ทำไมตี ทำไมตีไม่ได้อะ
ตีไม่ได้
ไอ้เหี้ยยุบเกียนกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
แดกแล้ว
มันทำอะไรได้วะอ่านก่อนกูเริ่มกังวลแล้ว
กินอะไรวะน่ะ ไอ้ชาวประมง มึง
มันมีเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยยุบมึงเกรียนกูไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยจะตีเหรอตีจะตีเหรอ
ตีไม่ได้ถ้าตีไปมึงก็มูกูออกมึงกลับมามึงพลังสามพันเต็มไอ้เหี้ย
จะตีเปล่าไม่ตี
มึงโกง
ไม่อยากตีอย่างนั้นเหรอ Activate skill
โอ้โห
ว้าว
แล้วก็กูจัดโอ้โหแกที่ไหนไอ้ยุคมึงเกรียนและไอ้เหี้ยนี่โอ้โห
โอ
มึงได้ตัวให้ญ่แล้วมึงได้ตัวใหญ่แล้วมึงได้ตัวโอ้โห
กูว่ามีคนตายไอ้สัส
มึงได้ตัวใหญ่แล้วไอ้เหี้ยมึงได้นีโอกันแล้วที่อายแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยเลยไอ้เหี้ยมึงโกง
มามาอันนี้ไม่นีโออันนี้ full armor ไอ้สัส นี
โอ้มึงเอามาจากไหน
่ full armor
เอามาจากไหน มึงโกงไอ้ยุบไอ้เด็กเหี้ย
ว้าวอ้าวเฮ้ย
นี่แหละแย่แข่ง
อ้าว
ทำไรอ่ะ เฮ้ย
แน่
ไอ้เหี้ยยุบมึงโกงกูไอ้เหี้ยมึงเก่งเกินเด็กมึงโกง
เฮ้ยไม่โกงโกงอะไร
โกงไอ้เหี้ยว้า
นี่ไง อ่ะ นี
อุ้ยอ่ยู่
ไซเฟอร์ปรีดากอน
มึงเอามาจากไหนอ่ะโอ้มึงเอามึงจัดเด็กนี้เลยเหรอมึงทำเด็กนี้ใช่ไหม
กูรู้นะไอ้เปรตนี่ถอดการ์ดแม่งเลยทำไร
มันจิ้มได้หนึ่งใบปะ เอ้ามึงจิ้มไปแล้วมันไม่จิ้มหมอนไม่จิ้มหมอนกูวะ
เฮ้ย มันคือแผนเว้ย
มันไม่ได้ล้อมึงแล้วนะมึงเปลี่ยนตัวแล้วไอ้เหี้ย
เออมันคือแผนเชื่อกู
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
เก่งเลย
ตายซะไอ้สัตว์
ว้า
ว้า
ไง โอ้โหโคตรเถื่อน
อุมิตายซะไอ้สัตว์
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยว้า
<laughs>
โอ้โหตัวเท่าควายเหี้ยงอ
โอ้
งอ ไอ้เหี้ยมึงเกลียนกู
นี่คือพลังที่กูซุกซ่อนไว้ไอ้เหี้ยฮะกูหลอกให้มึงตายใจยังไงเล่า
ไอ้เหี้ยแล้วกูจัด deck แบบโง่เลยโง่โง่เลยโอ้อีกรอบนี้ไอ้สัตว์ไอ้แม่เย็ด
วู้ฮู้ ชนะนอนนี่ชนะได้แน่นอน
เอ้ยอย่ามึงนี่โอ
เอาอีกเหร้อ
ยกูเริ่มก่อนกูทำอะไรได้
เริ่มก่อนชนะเว้ย
ไม่จริง deck กูมัน deck ตีโอ้ยไอ้เหี้ยพี่กูไม่มี monster ลง
เอาไม่ลงเหรอ
ไม่มี monster ลง
เอาไม่ลงก็ตาย
อย่าพึ่งฆ่ากูขอโอกาสใจเฮา
ไม่ลงก็ตายนี่ ว้า
อันนี้คือเราต้องไปซื้อแบบ deck สำเร็จรูปป่ะอันนี้กูไม่รู้
อันนี้ต้องจัดเองเว้ย
เอาหรอแล้ว skill ของไคโตะมาจากไหนวะ
ก็ต้องเล่นไคโตะให้มันเวลสูงๆอะ
อ๋อเวลสามสิบแน่เลย
มาแล้ว Galaxy Eye Proton
โอ้ยดีดีดีมึงจัด deck นี้เนี่ยดีเลย
Galaxy Experience
เย้ ทำไมได้นะดึงเวลแปดป่ะ เดี๋ยวดิโอ้ใช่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 
นี่มาแล้ว
กูเคยเล่นกับเขาใน rank อยู่ เนี่ยมึงขึ้นนีโอมามึงชนะกูแล้วเนี่ยขึ้นได้ปะขาดอีกตัวนึง เนี่ยได้อีกตัวนึงมาได้อีกตัวนึงมาเนี่ยนีโอชนะกูแล้ว โอ ที เค สี่พันห้า
ไม่ไม่กูกูไม่เรียกนีโอหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ กูบน field ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยก็ไม่เป็นไรไง ยื้อเกม
อ๋อเนี่ย Galaxy Lord Galaxy Lord Galaxy Lord
ยื้อเกมเนี่ย
มันทำอะไรได้ไม่เคยไม่เคยเล่นเหมือนกัน
แล้วเซลเราจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดเว้ย
อ๋อ negate monster effect and give detect ไม่ใช่
จับ turn จับ turn จับ turn
อ๋อคือปฏิเสธเอฟเฟกต์ได้หนึ่งทีใช่ปะ
ใช่แต่ต้องถอดไส้นะ ถูกต้อง
โอ้ยเก่งจังเลยวะไอ้เหี้ย deck แม่งโคตรเกรียนเลย
เล่นตั้งนานเสือกลืมเปิดเสียงควายเอ้ยโง่อีกไหม
นี่แน่
ทำไรอะ
มันทำอะไรมันทำอะไรบ้างนะอ๋อไม่ถูกทำลายจากการเอฟเฟกต์
เนี่ย ไม่ไม่ไม่เสิร์ชเฉยๆเสิร์ชเฉยๆ
ทำไร
เสิร์ชเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อย่า อย่าอย่าอย่าบึ้มกูเลย
เอาอะไรดีนะเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอ่ย
ไอ้เหี้ยเด็กมันเกรียนไอ้สัส
เอาอะไรดีเอ่ยกูจะฆ่ามึงยังไงดีนะ
เด็กมันเกรียน โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูได้เริ่มก่อนกูสบายถ้ากูมีมอนนะกูไม่มีมอนอ่ะ
ว้าว
ทำไร
เสิร์ชเสิร์ชเฉยๆเสิร์ชเฉยๆ
ยาเมโร
ทำไรอะ กากาก้าทำไรอะ
ไอ้เหี้ยใจเย็นดิไอ้สัตว์กูไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไรมึงเกรียนอ่ะ
น้องนี่กากาก้า sister น้องสาวกากาก้าไอ้เหี้ย
กากากาซิเตอร์ถูกต้องมันคือกากากาเฮ้อ แต่ได้พอย
ว้า
กากากาเมจิกเทียน
ทำไรอะ
นี่ไงหยอดแม่งยิงแม่งก่อนเลยสัตว์
ยิงอะไรอะ
ยิงมึงไม่ได้ดีกว่ามึงไม่ถูกทำลาย
กูไม่ทำเอฟเฟกต์
โอ้โห โคตรโหดไอ้เหี้ยโคตรเกรียน
ยิงอะไรอะ
เออโคตรเกรียนเลยไอ้เหี้ยโอ้
ทำอะไรอะ
จุบจิวอิทกากากายา
อยาก
โอ้มึงตัวใหญ่ไปอ่ะไอ้เหี้ยยุบไอ้สัตว์
โอ้โห
เหี้ยแม่งดีเป็นสามพันเร็ววะ
ถอดไส้ไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยไม่ให้เปลี่ยนเลเวลด้วยเปลี่ยนเลเวลไม่ได้
เฮ้ย เปลี่ยนเรื่องไม่ได้ก็ตายดิ
อ้าวยิงเลยงอ
ว้า
โอ้โหกากากากู จบสิ้นโน อีโคตรเถื่อนอุ้ย deck มึงโหด
โอ้ ไอ้เหี้ยได้ได้แต่ตัวเดิมชิบหายเอ้ย
เสียเสียเพชรแพงปะเท่าไหร่วะยุทธทาง deck แพงวะ
กูจำไม่ได้แล้วแต่แต่เยอะอยู่นะ
โอ้ยน่าจะเยอะดิเขามันแพงอ่ะ
แต่เยอะอยู่นะ
แค่มึง แค่มึงหา Galaxy Eye ได้ใบสองใบนี่ก็เถื่อนแล้วกูยังไม่มีเลยสักใบ
เฮ้ย normal นี่
นี่ไงมึงมีไข่มึงก็สั่งเบอร์เนี่ย
เอฟเฟก เอฟเฟก นี่
ขุด
โฟตอนมาเลยขุดเลย
ขุดกาแล็กซี่สุสาน
วู้ฮู
โอ้
้
ย deck มันโหดมาก deck โหดมากจริง ไอสัตว์เรียบร้อยไซเฟอร์มาแล้วแล้วตัวใดตัวหนึ่งมาแน่นอน
เรียบร้อย ไม่เอาไม่เอาไซเฟอร์ด้วย ใช้แค่อันเดียวพอ นี่เรียกนีโอมา
อ้าว rank rank up เหรอ
rank up
อ๋อสวยสวยอ้าวมัน rank up ได้ไงวะความสามารถตัวไหนวะอยากรู้
ความสามารถของ skill เว้ยใช้โฟตอนแค่ตัวเดียวก็นีโอได้เลยเว้ย
อ๋ออ๋อนี่ skill ด้วยเหรอเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
skill ปลาไอเวน
โคตรดีเลยวะ
ปลาเป็นไส้ นี่
อ่าใช่ใช่ไข่ไข่โอ้โคตรโหด
ใครใคร
deck โคตรเถื่อนแหมแล้วบอกไม่
เรียกอีกเรียกอีกเรียกอีก
แล้วบอกไม่มี deck
ไม่มีก็ไม่มีไง
extra deck มี
ไม่มี
extra deck มีกี่มันมีตัวอะไรบ้างนะ extra deck อะ
มีทุกตัวฮะ
จริงป่ะไอ้ร่างก่อนไซเฟอร์ตัวหนึ่งอะมีป่ะ
ไม่มีไอ้ไซเฟอร์ธรรมดาไม่มีมีแค่ไซเฟอร์เบส
โอ้เสียดายมึงน่าจะหาใบนั้นอีกใบหนึ่ง
โอ้ใบนั้นไม่อยู่นอกบล็อกก็ดีก็ต้องไปหาเพิ่มเว้ย
ใช่ไหมคนละกล่องใช่ไหม
ใช่คนละกล่อง
ไอ้
พูดมากไอ้สัตว์
กูมาอยู่วะ อยากโดนอยากโดนวะไอ้เหี้ยว้าว
พูดมาก
ว้าวโลก โอ้ยเหี้ยการเป็นเน่าอ่ะรอบเนี้ย เฮ้ยทำไรอ่ะเกินไปเกินไปน้องชาย
เกินไปเกินไป
เกินไป
เกินไปเกินไปกับพี่นี่ไซเฟอร์เบส
นี่ ใส่เพิ่มเบส อุ้ยแต่การ์ดมันสวยจริงๆนะ การ์ดมันสวยมากการ์ดมันสวยมากจริงสวยจริงสวยจริงๆอันนี้พูดเลย
เออการ์ดสวยจริงเว้ย นี่ไอสัตว์ถอดแม่ง
ถ้าถอดแล้วทำไมอ่ะมึงยิงไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ยิงตัวเอง <laughs> ยิงตัวเองแล้วเรียกมาใหม่
เดี๋ยว เรียกมาทำไมอ่ะมันไม่มีมันตีไม่ได้ไม่ใช่หรอถ้ามันมี Galaxy Zero อ่ะ
ฮะ
ปะอันนี้ ไม่รู้อ่ะเนี่ยอีก cannot attack ไอ้ควายไอ้เหี้ย
Galaxy Zero เหรอเออว่ะเรียกไม่ได้ไม่เป็นไรเรียกเรียกมา rank up เฉยๆ
เออมันเรียก ไม่เรียกมาได้แต่ตีไม่ได้
เอ้า rank up ไม่ได้
อะไรนะ ไม่ได้ โคตรโคตรเสียเวลามึงทำเหี้ยอะไรของมึง
<laughs>
โอ้ไม่
โอ้
อ้าวโอ
เออ้
ยโอ้ยเด็กมึงดีเลยยุบไข่แค่ไม่กี่ใบเองเอาให้ฟูเอาให้ฟูเอาให้ฟู
เออ เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับเกม yugioh นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นเกมอะไรนั้นก็มาติดตามชมให้ดีนะฮะ
<laughs>
<laughs>